รถยนต์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz คือคันนี้ ถ้าเราพูดถึงสเปคต่างๆอ่ะ คันนี้ไม่ได้ดีที่สุดของ Mercedes-Benz แต่ถ้าเราพูดถึงภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นความคุ้มค่า สเปค ราคา และการใช้งาน ผมว่าคันนี้คือปังที่สุด คันนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการช่วงเดือนมีนาคม แต่ว่าทาง Mercedes-Benz เขาได้คาดการราคามาโดยประมาณแล้ว ซึ่งจะไม่เกิน สองจุดห้า ล้านบาท ถ้าจะแบบประมาณประมาณนะครับ นี่ผมคาดการไว้ก่อนละกัน คือจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม ล้านบาท ซึ่งถ้าคุณดูภาพโดยรวมของรถ Cla คันนี้แล้วกับราคาที่เขาตั้งไว้อะคือถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย ถ้าคุณจองรถภายในเดือน สาม หรือว่าในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบหก คุณจะได้รับรถในช่วงเดือน ห้า หรือว่าเดือนพฤษภาคม แน่นอนคันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร top speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใช้เวลา หกจุดเจ็ด วินาที แบตเตอรี่จะเป็นแบบ เอ็น เอ็ม ซี แปดร้อย โวลต์ ความจุอยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลวัตต์อาวและ Cla คันนี้คือเป็นแบบ all new เลย เพราะว่าแพลตฟอร์มเขาเซ็ตมาโดยเฉพาะสำหรับรถยนต์คันนี้ครับ ข้อสังเกตของคันนี้แน่นอนก็คือการที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บางท่านอาจจะแบบ เอ้ย ฉันยังไม่อยากได้ตัวที่เป็นไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะตั้งคำถามว่าแบบ เอ้ย มีเป็นแบบ ไอ ซี อี หรือว่ามีเป็นแบบ Hybrid หรือว่า Plug-in Hybrid หรือเปล่าสำหรับแพลตฟอร์มตัว Cla คันนี้ที่เป็นอันใหม่ล่าสุดแล้วอ่ะ คือเขาก็รองรับตัว Plug-in Hybrid เหมือนกัน แต่ถามว่าจะมาเมื่อไหร่อันนี้เราต้องรอติดตามกันอีกที คือถ้าเราดูขนาดตัวรถของตัว Cla คันนี้เราจะคิดว่า ground clearance ก็คือพื้นไปถึงตัวรถอะมันจะไม่ได้สูงมากนัก แต่สำหรับ Cla คันนี้บอกได้เลยว่าสูงใช้ได้เลยครับ แปลว่าถ้าเราลุยในเส้นทางที่แบบอาจจะไม่ได้เรียบมากนัก หรือว่าแบบมีเนินนิดนึง คันนี้ก็สามารถไปได้แบบสบายๆครับ จากที่ผมได้ใช้งานตัว Mercedes-Benz Cla คันนี้แน่นอนว่ามันจะเป็นทรงสปอร์ตคูเป้ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะถ้าคุณดูด้านหน้าของเขาอะนอกจากความสปอร์ตแล้วคือมันจะให้ความดุดันและความ aggressive คือตรงกระจังผมว่าอันนั้นมันคือจุดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างเมื่อคุณเทียบกับรถยนต์ Mercedes-Benz ในรุ่นก่อนๆ แน่นอนว่ามันจะต้องมีความแตกต่างเนื่องจากเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และตรงกระจังหน้าก็ไม่มีรูระบายอากาศคือเขาจะปิดทึบไปเลย แต่ว่าตรงนั้นนะครับมันจะเป็นไฟแบบเฉพาะของ Mercedes-Benz เลย ซึ่งถ้าเราพูดถึงโลโก้หรือว่าตราของ Mercedes-Benz มันจะเป็นทรงดาวเนาะ เวลาเราปลดล็อกรถเป็นต้นน่ะ คือไฟมันจะขึ้นมาแล้วเฉพาะถ้าเป็นตอนกลางคืนอ่ะ คือแบบมันจะสวยมากๆเลย ส่วนพื้นที่แถวหลังของคันนี้ถ้าเรามาลองนั่งอ่ะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะ ถ้าพูดถึง leg space อะครับ หรือว่าพื้นที่ตรงขา ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันชิดนะ แต่เวลาเราจะเหยียดแบบเต็มที่อ่ะ แน่นอนว่ามันจะชิดหรือว่ามันจะติดกับเบาะแถวด้านหน้า และ Head Space อะครับมันก็จะรู้สึกติดนิดนึง และพื้นที่โดยรวมอ่ะมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันโปร่งหรือว่าโล่งถึงขนาดนั้น คือมันจะได้ feeling หรือว่าสไตล์ไปทางสปอร์ตซะมากกว่า แล้วว่าถ้าเราจะเดินทางไกลๆ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับว่าอาจจะต้องพักเบรกกันบ้าง แต่ในขณะเดียวกันนะถ้าพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ด้านหลังก็จะมีแอร์ให้อีก สอง ช่อง มี ยู เอส บี Type C อีก สอง ช่อง แล้วก็มีที่วางแขนให้ด้วย ซึ่งสามารถวางของเพิ่มเติมได้อย่างเช่นพวกขวดน้ำแล้วก็ของจุกจิก ส่วนพื้นที่เก็บของด้านท้ายอ่ะคือเนื่องจากมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นที่อาจจะไม่ได้ดูลึกถึงขนาดนั้น พอเราเปิดด้านท้ายมาครับ พื้นที่ท้ายรถอ่ะมันจะอยู่ในระนาบเดียวกันกับตัวท้ายรถเลย มันจะไม่ได้แบบจุ่มหรือว่าลึกลงไปอ่ะ ซึ่งมันจะทำให้ feeling ว่าพื้นที่อ่ะมันจะไม่ได้เยอะมากนัก และถ้าคนดูตรง gap อะครับช่องของด้านท้ายอ่ะมันจะแบบไม่ได้กว้างหรือว่ามันไม่ได้สูงถึงขนาดนั้นนะผมก็ได้จำลองกระเป๋าเดินทาง สอง ใบนะครับ อันนึงจะเป็นขนาดใหญ่ประมาณ สามสิบ นิ้วและอีกอันนึงคือจะเป็นขนาดเล็กนะครับ ก็จากที่ได้จำลองวางดูนะ ก็คือวางได้ สอง ใบได้แบบสบายๆเลย แต่สมมติถ้าเราจะวางกระเป๋าเดินทาง สอง ใบใหญ่เลยอ่ะ อันเนี้ยจากที่ผมลองดูนะครับ ไม่สามารถทำได้นะ ถ้าจะทำจริงคือต้องพับเบาะแถวที่ สอง แต่ถ้าคุณต้องการพื้นที่เพิ่มเติมนอกจากนั้นน่ะตรงฝากระโปรงด้านหน้าของคันนี้ก็สามารถเก็บของได้นะ แต่ถ้าเป็นของที่ไม่สามารถทนต่อความร้อนได้ อันนี้จะไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเป็นของทั่วไปสามารถวางได้สบายๆเลยครับ แต่จุดเด่นของคันนี้เลยคือเทคโนโลยีแล้วก็ออปชันต่างๆ ภายในหน้าจอนะครับมี สาม อันเลย หน้าจอคนขับพูดตามตรงคลาสสิกทั่วๆไปของ Mercedes-Benz แต่ว่าจุดที่ผมชอบคือหน้าจอกลาง แล้วก็หน้าจอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า คือแบบล้ำมากไฮเทคมากเหมือนกับพวกกลุ่ม S-Class เลย แต่ว่าอยู่ในกลุ่มของ CLA คันนี้ และในราคาที่ผมเกริ่นไว้ช่วงต้นแล้ว คือแบบออปชันลูกเล่นการใช้งาน ระบบความปลอดภัยต่างๆ คือแบบโอ้โห ล้ำไปสุดๆเลย แล้วก็หน้าจอนี้นะครับของ Mercedes-Benz ในตัว CLA คันนี้นะ จะมี ChatGPT มี เอ ไอ Gemini มี Google นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับ เป็นต้นนะ คือเชื่อมต่ออยู่ในหน้าจอนี้เลย แปลว่าเราจะไม่ต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เลย มันสะดวกมากเลย คือ หนึ่ง เราแค่นั่งในรถปึ้งเนาะ ก็กดหน้าจอได้เลย จะเปิด Google Map จะ Spotify YouTube โอ้โห ได้หมดเลย คือแบบมันคล่องมาก และแผนที่ของเขาอ่ะ มีความคมชัด สามารถซูมเข้าซูมออก โอ้โห ได้หมดเลย และเราก็สามารถ search แผนที่หรือว่า search สถานที่ที่เราจะไปได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์ หรือว่าการเชื่อมต่อโทรศัพท์ และหน้าจอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าก็สามารถดู YouTube อะไรจิปาถะได้เหมือนกันเลย ถือว่าเป็นจอส่วนตัวของตัวเองเลยก็ว่าได้ แต่มีข้อสังเกตสำหรับ CLA คันนี้คือ เวลาเราขับรถอยู่แล้วเวลาเราจอดอะแล้วแบบเราเปิดประตูอะหรือจริงๆแค่จอดรถแต่สตาร์ทอยู่แล้วเราเปิดประตูรถมันจะดับทันทีเลย อันนี้ไม่มีกลไกใดทั้งสิ้น คือมันจะดับแน่นอน คือสมมุติอ่ะเราจอดรถ จะลงไปซื้อของแต่แบบไม่อยากดับรถเพราะมีคนนั่งอยู่ข้างในไม่ได้นะครับ เมื่อเราเปิดประตูเราลุกไปปึ้งดับ มีวิธีแก้อย่างเดียวครับ ก็คือให้คนที่นั่งกับเราอะลงไปซื้อแทนเรา เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเราลุก คือมันจะดับ แต่ถ้าคนอื่นลุกจะไม่ดับนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตถือว่ากิมมิคดีๆเหมือนกันนะ เพราะว่าสมมติถ้าเรามากับอ่ะมากับที่บ้านมากับภรรยามากับแฟนว่ากันไปเนาะแล้วแบบเอ้ยเราต้องลงไปซื้อของให้ใช่ไหมโดยปกติแล้ว เราก็แค่บอกว่า เอ้ย อันเนี้ยเราไม่สามารถลงไปซื้อของให้ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะดับ เดี๋ยวมันจะร้อน ก็เลยให้แฟนหรือว่าภรรยาหรือว่าใครก็ตามลงไปซื้อให้ แต่ถ้าคุณอยากจะสตาร์ทรถนะครับ คุณปลดล็อกเข้าไปนั่ง แค่เหยียบเบรกรถก็จะสตาร์ทแล้ว ส่วนพื้นที่เก็บของต่างๆอ่ะ คือถ้าเราแบบดูด้วยตาเปล่าอ่ะ บางทีมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยเยอะมากนักนะ แต่พอมาใช้งานจริงอ่ะ ผมรู้สึกว่าพื้นที่ของเขาอ่ะ คือแน่นอนมันอาจจะไม่ได้ดูแบบโอ้โห ใหญ่กว้างอะไรถึงขนาดนั้น แต่พอเรามาใช้งานจริงอ่ะในแต่ละจุดอ่ะผมว่ามันวางของได้กระทัดรัดดีนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบโทรศัพท์ขวดน้ำกระเป๋าตังค์ก็สามารถวางได้แบบไม่เกะกะ แล้วก็จะมีพื้นที่ช่องข้างใต้นะครับ ตรงแท่นกลางครับก็สามารถวางของเพิ่มเติมได้ แต่ผมก็จะพูดเสมอว่าในกรณีถ้าเป็นคนขับอ่ะเวลาเราจะหยิบของจากช่องข้างใต้ครับมันอาจจะไม่ได้สะดวกมากนัก แต่ถ้าพูดถึงแบบภาพโดยรวมแล้วอ่ะคือคันนี้ก็เป็นสไตล์หรือว่า character ของ Mercedes-Benz ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง คันนี้จะมีให้เลือกอยู่หลากหลายสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี Alpine Grey Solid สีแดง Red Metallic สีดำ Cosmos Black สีน้ำเงิน Sheer Blue สีเงิน High Tech Silver สีขาว Polar White แล้วก็สีที่ผมรีวิวอยู่ครับ คือจะเป็นสี Aqua Mint การขับขี่ของตัว CLA ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าประทับใจเลยนะ คือถ้าเราพูดถึงแบบภาพรวมอะ Character ดี เอ็น เอ สไตล์ของคันนี้ ถึงแม้จะเป็นไฟฟ้าก็ตาม ก็ยังเหมือนรถยนต์ Mercedes-Benz ที่เราคุ้นเคยกัน คือมี feeling ที่ขับได้หนักแน่นและขับสนุก อัตราการเร่งดีเลย โดยเฉพาะยิ่งเป็นไฟฟ้าแบบนี้ มันไม่ต้องรอรอบครับ คุณขับอยู่ในความเร็วต่ำ ความเร็วกลาง ความเร็วสูง คือความเร็วมันมาทันที แต่ที่สำคัญคือมันเนียนพอสมควรเลย คือถ้าเราไม่ได้kick down อะครับ แล้วเราเพิ่มความเร็วอะเนี่ยครับ เนี่ย ทีละนิดทีละหน่อยคือแบบโอ้โห มัน smooth มาก ขับได้สนุกแล้วก็เนียนสบายมากเลย ผมชอบมากเลยนะ อันนี้ผมเฉลี่ยอยู่ความเร็วแบบ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง อยู่ระดับความเร็วกลาง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราจะต้องแซงก็สามารถทำได้สบายๆเลย หนึ่ง สอง สาม ไป แล้วขยับคันเร่งนิดนึง แค่เพิ่มน้ำหนักนิดเดียวครับ เนี่ยครับ สบายๆครับ คือแบบเนียนมาก เนียนมาก นะครับ เราเพิ่มความเร็วไป นะครับ โอ้โห อันนี้ผมไม่ได้เหยียบลึกเลยนะ เหยียบแบบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองไม่ถึงด้วยนะฮะ คือมันบ่งบอกถึงความแรง แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราต้องการสปอร์ต เร้าใจแบบขับสนุก เรา kick down มันก็จะพุ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม kick down ปึ๊บ เนี่ย เนี่ยครับ นะแต่มันมีเสียงด้วยนะ แต่ถ้าดูจังหวะเมื่อกี้ครับ อันนั้น kick down ปึ้งเลยนะ ทันทีเลยนะ คือมันพุ่งแบบ smooth smooth อยู่นะ คือโดยปกติสมมติถ้าแบบ เรา kick down แบบนั้นอะหลังมันจะแบบปึ้งติดเบาะแล้วแบบโอ้โหหน้ามันอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่นี่คือถือว่าเนียนอยู่ครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราขับแบบชิลๆเรื่อยๆขับแบบ สี่สิบ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปล่อยไหลเรื่อยๆ แบบเนี้ยก็สบายๆเหมือนกันครับ เลี้ยงความเร็วชิลๆเลย คือพูดถึงการเร่งของคันนี้ ผมถือว่าใช้ได้เลย ที่ผมขับอยู่ทั้งหมดนี่คืออยู่ในโหมด Comfort นะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ เราก็ปรับเป็น Sport ได้ ปรับเป็น Eco ก็ได้ หรือถ้าเราอยากจะเซตเป็นของเราเองก็เป็น Individual ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับ Comfort กับ Sport นะครับ ป่ะลองเร่งดูนะครับ หนึ่ง สอง สามปึ๊บ เนี่ยครับ เนี่ยเห็นนะ จังหวะนะครับเอาเมื่อกี้ผมไม่ได้kick down สุดด้วยนะ เหยียบอยู่ประมาณแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง เมื่อกี้ยอมรับตกใจด้วยนะฮะ คือแบบมีความแตกต่างที่ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเราจะขับโหมดสปอร์ต แต่บางทีถ้ามันรู้สึกแรงเกินไปก็อยู่ในโหมด comfort ก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าคนที่แบบชอบรถทรงแบบนี้ แต่ว่าแบบไม่ต้องการแบบให้มัน aggressive เกินไปอย่างเงี้ย เพราะถ้าแบบมันยิ่งสปอร์ตบางทีบางคนที่แบบเมารถง่าย มันก็จะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ ผมว่า comfort ก็เพียงพอเหลือเฟือแล้ว และในขณะเดียวกันมันก็จะประหยัดไฟมากกว่าด้วย ถ้าเราดูหน้าจอคนขับแล้วอะ การใช้งานนะครับ คือมันจะเหมือนกับรถ Mercedes-Benz ที่เราคุ้นเคยกันเลย และถ้าเราเปรียบเทียบกับรถ plug-in hybrid เวลาในเรื่องของ regenerate นะครับ การแสดงผลก็จะเหมือนกันเลย คือเวลาเราเร่งอะครับ ตรงขวามือนะครับ มันก็จะชี้เรื่องการกินพลังอยู่นะครับ ว่ามันกินเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อยู่ตรงนี้นะครับป้าบขับอยู่อย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเวลาเราปล่อยแป้นคันเร่งแล้วอะครับ มันจะดิ่งเห็นปะมันจะมีปุ่มชาร์จอยู่ข้างล่างตรงเนี้ย คือมันก็จะดูว่ามัน regenerate อยู่มากน้อยแค่ไหน ยิ่งมันไปเยอะครับ มันก็จะยิ่งหน่วงหรือว่าดึงรถของเรามากยิ่งขึ้น แต่มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยในแง่ของประหยัดไฟนะครับ หรือว่าเพิ่มระยะที่สามารถวิ่งได้ของรถคันนี้ ถ้าเราคุ้นเคยกับรถยนต์ Mercedes-Benz นอกเหนือจากการเร่งแล้ว ที่เหลือ character เหมือนกันไม่มากก็น้อยครับ การควบคุม handling พวงมาลัย ผมชอบนะ คือรถ Mercedes-Benz ก้านพวงมาลัยอ่ะมันจะหนา มันจะใหญ่ เวลาเราขับอะครับ หรือว่าเวลาเราควบคุมอะหนึ่งมันมีความแม่นยำอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันอ่ะมันรู้สึกบึกบึน มันรู้สึก strong ดี อันนี้คือ character ของพวงมาลัยของ Mercedes-Benz ส่วนช่วงล่างของคันนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะ สมมุติแน่นอนถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบแล้วอ่ะมันไม่ได้ดีที่สุดในคลาส แต่ว่ามันไม่ได้ห่างกันเยอะถึงขนาดนั้น มันอยู่ที่ character และสไตล์ที่เราชอบมากกว่า แต่สำหรับ Mercedes-Benz ผมถือว่ามันโอเคนะ ถ้าเราแบบอาจจะ sensitive ว่าแบบช่วงล่างมันจะต้องแบบเออโอเคประมาณนึง เอ้ยคันนี้ถือว่ายังตอบโจทย์อยู่นะ แต่ที่พูดไว้คือมันเป็นข้อสังเกตหลักๆเลย และมันก็ให้ความนุ่มนวลและความ comfort อยู่ แต่จุดที่ผมประทับใจเลยคือการเก็บเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากรถรอบๆ เสียงรบกวนจากข้างนอก เสียงลม เสียงจากพื้นถนน เสียงยางเป็นต้น นี่คือเงียบกริบเลยนะ ผมถือว่าใช้ได้เลยครับ เก็บเสียงได้ดีพอควรเลย ถ้าจะให้ชั่งน้ำหนักอะ หลักๆที่เสียงจะเข้าอะก็คือจากพื้นถนนมากกว่า แต่นั้นก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนัก เบาะของคันนี้มันจะเป็นสไตล์สปอร์ต มันจะแบบกระชับบีบตัวเรานิดหนึ่งนะครับ เวลาเราเข้าโค้งแบบนี้คือมันก็จะแบบ อยู่กับที่ มันจะแบบไม่ได้โยกไปโยกมา มันก็โอเค แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นเบาะสปอร์ต มันก็อาจจะไม่ได้สบายที่สุด แต่ว่าความต่ำนะครับ อันนี้หายห่วงนะครับ มันไม่ได้ต่ำเกินไป เราสามารถเซตได้ สามารถปรับได้เลยนะครับ แน่นอนว่าเป็นเบาะไฟฟ้าอยู่แล้ว ส่วนทัศนวิสัยการขับขี่ถึงแม้มันจะเป็นแบบคูเป้ ผมยังถือว่ามุมมองกว้างชัดโอเคเลยนะ ไม่ว่าเราจะมองจากกระจกด้านหน้าตรงนี้ จากด้านหลังตรงนี้ก็ตามนะครับ หรือว่าด้านข้างก็ถือว่าโอเค แต่กระจกด้านข้างสำหรับผมมันอาจจะเล็กๆนิดนึง แต่นี่เป็นข้อสังเกตเท่านั้น และตอนที่เราขับอะครับ ตอนที่ผมบอกไว้เรื่อง ground clearance อะครับ ก็คือพื้นไปถึงตัวรถอะคือมันสูงอยู่นะ เมื่อคุณเปรียบเทียบกับรถทรงแบบนี้ แต่ว่าเวลาเราขับอะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันสูงถึงขนาดนั้นนะ มันยังให้ feeling ความสปอร์ตอยู่ ถ้าคุณดูภาพรวมของรถคันนี้ มันตอบโจทย์หลายมุมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายแล้วก็ความสปอร์ต ส่วนการกินไฟของคันนี้นะจะอยู่ที่ สิบสาม กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะ แต่ถ้าถามว่าวิ่งได้จริงๆอ่ะเท่าไหร่คือเอาตามตรงที่ผมขับมาอาจจะไม่ได้ขับระยะไกลหรือว่านานถึงขนาดนั้นก็เลยยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่จากที่สัมผัสแล้วก็ทดลองขับมา คือระยะที่เขาวิ่งได้ก็ใกล้เคียงกับตัวเลขที่ทาง Mercedes-Benz เขาเคลมไว้ เพราะว่าตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ถือว่าใกล้เคียง ถ้าเอาจริงๆอ่ะมันก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตรบวกลบอะครับ ถ้าเราขับประหยัดตัวเลขมันก็จะดีกว่านี้ แต่ถ้าเราเป็นคนสายสปอร์ตเหยียบหนักหน่อยตัวเลขมันก็จะน้อยกว่านั้นนิดนึงครับ ถ้าสรุป Mercedes-Benz CLA คันนี้ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพโดยรวมผมถือว่าประทับใจนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคา ในเรื่องของออปชันเทคโนโลยี แล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ เอาองค์ประกอบพวกนี้มารวมกัน ผมถือว่ามันใช้ได้เลยนะฮะ อยู่ที่ว่าเราต้องการตัวซีดานหรือว่าสลูที่เป็นแบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Mercedes-Benz หรือเปล่าเนาะ เพราะอย่างที่บอกมันก็จะมีหลายออปชันอยู่นะครับ หลาย segment อยู่ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะทรงแบบนี้ ทรงแบบ เอส ยู วี หรือว่าในเรื่องของขุมพลังหรือว่าพลังงานทางเลือกนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันในอนาคตนะครับ ถ้าเราสนใจนะครับในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ในพวกของกลุ่ม เอส ยู วี ของ Mercedes-Benz ก็จะมาเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็น GLA อาจจะเป็น จี แอล ซี อันนี้ก็รอติดตามกันก่อนละกันเนาะ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีคำถามใดๆเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยกันมานะครับ ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ